ชาว arenabreakout อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปหนีไปไหนนะครับ เอาละครับวันนี้ผมเนี่ยจะมาท้าคนดูว่าถ้าเกิดสมมติเล่นเกมยิงปืนแบบไม่ยิงคนเนี่ยจะทำได้ไหม ซึ่งถ้าดูคลิปนี้จบนะครับเดี๋ยวทุกคนจะรู้เลยว่าผมเนี่ยโชคดีขนาดไหนครับที่แบบว่าไม่ยิงคนแต่มีมูลค่ามากกว่าที่เข้าไปอีก เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปด้วยกันเซตนี้กันแล้วเราจะไปเขาเรียกว่าไปลงในโหมดอะไรนะโหมดที่มันมี airdrop เป็นของแดง ซึ่งค่าเข้าไม่อย่างแพงครับคือ สามหมื่นห้าพัน บ่นค่าเข้าแพงนะครับแต่ก็คือเข้ามาในเกมแล้วเอาละครับเดี๋ยวเราวิ่งไปเปิดเซฟมันก่อนคำทานที่เพิ่งคิดได้สดๆเลยนะครับก็คือเกิดข้อสงสัยครับว่าเกิดเราไม่ยิงคนเลยสักคนเนี่ยเราจะสามารถสร้างมูลค่าในการเล่นเกมในครั้งนี้ได้ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อเลยว่าคนดูเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าการเกมยิงปืนน่ะแต่ถ้าไม่ยิงคนเลยมันเป็นไปได้ไหมแล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่ผมจะมาบอกนะครับถ้าผู้ติดตามถึงสองร้อยเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมีการแจกเซฟฟรีสี่ช่องสำหรับสามท่านนะครับซึ่งก็ขอคนดูเลยครับว่าขอให้ดูคลิปนี้จบแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับโอเคตอนนี้เราเดินมาถึงจุดนี้ในลอริดนะครับมันจะมีเซฟฟรีอยู่แต่ผมไม่มั่นใจว่าในโหมดนี้นะครับมันจะการันตี drop ของแดงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรโหมดแปดหมื่นเมื่อก่อนหรือเปล่าไม่ใช่สิพูดผิดครับมันเป็นเขาเรียกว่าโอกาสในการ drop ของแดงอ่ะมันมากกว่า อ่าในโหมดแบบสามหมื่นหรือเปล่าระหว่างที่เราเซฟนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆดีกว่า เอาละครับตอนนี้เซฟเราได้แล้ว เฮ้ยได้ลุ้นนะครับสี่ช่องไหมชัดเจนโอ้โหแต่ก็ยังดีครับมีของทองมาให้ปลอบใจป่ะเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกกันดีกว่าอยู่ในนี้นานไม่ค่อยดีครับอ่ะตอนนี้มีพายุหิมะเข้านะครับพายุหิมะนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า thermal จะมองเราชัดเจนมากขึ้นเอาละครับตอนนี้เหมือนคนตาฝ้าครับคือมองอะไรไม่ค่อยชัดเลยเรากำลังเดินทางไปเขื่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยว่ามีคนอยู่ในเขื่อนหรือเปล่าเผื่อเราอาจจะได้ยิง thermal ก็ได้แต่ต้นคิวนะครับคือท้าคนดูว่าเราจะไม่ฆ่าใครเลยทั้งคนและ bot แต่คือตอนนี้แบบหวังจะยิง thermal แล้วด่านนี้นะครับต้องเช็คดีๆนะบางทีเนี่ยเดินเดินอยู่กับล็อบบี้เฉยผมผมน่าจะเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งมั่งแต่ไม่ใช่แบบเนี้ยไม่ใช่ด่านเนี่ยแต่เป็นแบบนอริทอะ คือเดินอยู่ปุ๊บกับล็อบบี้เฉยงงแบบโคตรงงเดี๋ยวเราขอเช็คก่อนนะครับว่ามีคนหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ชอบมาดักคนแถวนี้เหมือนกันนะเดี๋ยววิ่งมาเปิดกล่องกันก่อนดีกว่าเพราะว่าน่าจะไม่มีคนแล้วแหละคิดว่านะ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้อันนี้มาเก็บไปหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งรอตรงบันไดนะครับเผื่อว่ามีคนวิ่งเข้ามาหรือไม่ก็เรานั่งรอฟังเสียงด้วยอะไรนมอ่ะรออย่างนี้นี่เรามีหวังว่าอ่าไม่ได้เจอคนแน่ผมมีกุญแจนอริทครับเดี๋ยวเราวิ่งไปเปิดที่นั่นกันดีกว่าไปลุ้นของแดงกันโหมดแปดหมื่นนี่เขาเรียกว่าเงียบกันทุกคนเลยป่ะครับหรือว่าในนี้มีแต่หนูเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงปืนเลยขอแวะลุ้นหน่อยแล้วกันกล่องเหลืองไม่มีใครเปิดด้วย ไม่เป็นไรครับยังมีอีกกล่อง มาลุ้นกระเป๋าพยาบาลบ้างดีกว่ากระเป๋าพยาบาลยังเปิดของดีได้กว่าไอ้สองกล่องที่ผมเปิดมาเมื่อกี้เลยแล้วกล่องกระสุนล่ะมีอะไรไหมขอดูหน่อยครับ เอาละครับตอนนี้คือเราถึงโรงแรมนอริทแล้วเดี๋ยววิ่งขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีของหรือเปล่าแต่ airdrop สีเหลืองเนี่ยตกใกล้ๆเราเลยครับไม่ทุกคนว่าผมไปเก็บดีไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะว่ากลัวว่าจะได้กลับล็อบบี้เฮ้ยมีคนยิง bot ตรงนี้นะครับเขาว่าน่าจะมีคนเกิดตรงนี้แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะวิ่งเข้าข้างในไปเรียบร้อยแล้วแหละเช็คก่อนนะครับเผื่อมีคนมาสอยเราดูซิว่า มีคนเปิดห้องนี้ไปยังเพราะว่าผมมีกุญแจในห้องนี้อยู่นะครับมีศพบอทนอนตุยตรงนี้ก็การันตีแล้วครับว่าห้องผมนะจะโดนเปิดไปแล้วมีหลีกใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ด้วยว่าเผื่อได้ใส่ของได้ได้ประหยัดพื้นที่โอเคห้องโดนเปิดเรียบร้อยแล้วครับก็ไปลุ้นข้างบนดีกว่าเพราะมีกุญแจอีกอันหนึ่งข้างบนตอนนี้ห้องนี้ก็โดนเปิดเรียบร้อยครับน่าน่าจะมีคนแหละเดี๋ยวห้องดูก่อน มีเสียงเท้าหลุดตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่าหรือว่ามีบอทบอทส่วนมากมันเกิดตรงนั้นป่ะครับขอย่องดูหน่อยแล้วกันว่าใช่คนหรือบอทซูมไปโอเคบอทครับไปพี่ไปเปิดเซฟข้างบนดูก่อนดีกว่าเอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงห้องเซฟแล้วทุกคนทายได้ไหมครับว่าเซฟที่ผมจะเปิดคือห้องไหนโอเคทุกคนทายผิดครับผมไม่ได้วิ่งมาเปิดเซฟผมจะวิ่งมาดูเซฟก่อนอ่าโดนเปิดไปแล้วโอเคเมื่อกี้เราเล่นนะครับทุกคนทายถูกแล้วแหละว่าผมจะเปิดปิดประตูไม่มีโอเคไขไปดูข้างในดีกว่า โอ้มันมีเซฟสองช่องอย่างนี้เลยครับอย่างน้อยก็ดีครับมีแมวสีทองตั้งอยู่บนโต๊ะเปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็มาดูตรงนี้กันมาต้องมีสักช่องบ้างแหละโผล่มาขนาดนี้แล้ว
มันจ้าซะเหลือ
เฮ้ยถ้ามาอย่างนี้แล้วนี่คือเราไม่ต้องไปลุ้นไอ้ไอ้ drop เลยใช่ไหมโคตรตึงอะครับเดี๋ยวมาดูเซฟนี้กันบ้างนะครับเผื่อมีอีกชิ้นหนึ่ง โอเคก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเดี๋ยววิ่งเข้ามาเช็คตรงนี้กันก็เหมือนจะไม่มีใครมาเปิดเลยนะครับเหมือนเขาจะมาลุ้นเซฟแล้วก็ออกไปหรือไม่ก็เขาน่าจะวิ่งไป
Okay.
airdrop แล้วอ่าโอ้โหเป็นโล่ อาร์ พี เค นะครับตอนนี้ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกันเดี๋ยวว่าจังซี่จังซั่นอ้ายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมันอ้ายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็ย้านตั้งแต่เลาตาย
เปิดฟาร์มไปเมื่อกี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยเดี๋ยวเราวิ่งถอนกำลังดีกว่าแต่ตอนนี้เหนื่อยเขาวิ่งไปนอนหลบ thermal กันแต่ผมเสียวอยู่นะครับคือเดินเดินไปเนี่ยอาจจะวูบจู่ๆวูบเนี่ยไม่เอาเลยต้องเช็คดีๆด้วยคนปะวะอ๋อบอดบอดบอดเดินมาสักพักหนึ่งแล้วปะเดี๋ยวถอนกำลังกันดีกว่าเพราะว่าน่าจะอิ่มแล้วครับคือมันคือแบบไม่ได้ยิงคนไม่ได้ฆ่าคนแต่คือแบบออกออกไปนะเกือบหกแสนนะชิวถึงนาทีนะครับคือเราไม่โดนยิงเลยแล้วก็ไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทำได้ไหมครับแบบไม่ยิงคนเลยตอนนี้ขอถอนก่อนนะครับ ของที่เราได้ครับก็ได้ประมาณนี้เลยอ่ามีแจกันเนี่ยคือชัวร์แล้วอ่าเราดูกันนะครับว่าไม่มีนะครับไม่มีการยิงเลยครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ